วิ่งหน่อย เออบอกจับกัน
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่อง YouTube รถซิ่งเติ้ล ดั้มทรัคครับ นี่ก็กี่วันแล้วที่เราสูบมาตรงเนี้ย วันที่สี่แล้ว จำไม่ได้แล้วครับนี่ครับจากตอนที่เราสูบสูบนะ จากน้ำเต็มนี้ก็ลงไปได้สองสามวันแล้วครับ นี่กำลังเปิดน้ำที่เหลือครับลงมาตอนนี้ครับเพื่อที่จะสูบบ่อครับ จับปลาข้อใหญ่ครับ ไอ้นี่มันพ่อลูกอ่อนครับผม อันนี้ก็ยามเย็นครับเป็นวันที่สี่มีนาคมนะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ นะฮะ เออไปไหนเนาะ โอ้ ครับ สระประมาณสองไร่นะนี่เดี๋ยวขุดลึกครับ เอาดินดอก ใครอยู่ด้วยตำบลระเวียนะสนใจครับ จากผมที่ครับติดต่อได้ครับตอนนี้ นี่ครับ ตอนนี้ครับเลิกงานครับ อยู่กับทีมงานโชคสมหวังนะ หรือว่าอภิวัฒน์เจริญ นี่ครับเราจะไปดูกันนะว่า ป๋าป๋าจำรัดนะป๋าจำรัดทำอะไรครับเราจะไปดูนะครับ ใครสนใจโคลนนะ เราตักโคลนขึ้นมาไว้นะให้มันแห้งปีอย่างดีเลย เราไปดูครับว่าป๋าจำรัดจะทำอะไรครับ
โอ้ไอ้โบยไปลูกได้หรอ
โอ้ย ป๋าทำอะไรป๋า ทำอะไรครับ หาปลานะตอนนี้ครับงู พ่อครัวประจำทีมงานครับ ครับสระ ใหญ่มากครับสองไร่ครับสระ เราไปตั้งสูบก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ด้วยรับสิ่งเป็นน้ำทักด้วยนะครับ เดี๋ยวตั้งสูบเราจะไปช่วยเขาตั้งสูบกันครับ เราตั้งสูบเสร็จปุ๊บเราก็จะเปิดน้ำจากตรงนั้นนะครับ ให้มาหาสูบตรงนี้ เพื่อที่จะสูบน้ำออกครับ เปิดน้ำตรงนู้นนะให้มันไหลลงมารวมกันตรงนี้ครับแล้วก็สูบออกครับ เพื่อที่จะเอาดินไป เอาดินออกนะ สระครับ